เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พามาอัปเดต ต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็เดินผ่านต้นเสม็ดแดงก็เลยถ่ายให้ชมด้วยนะคะ มาอัปเดตต้นทุเรียนค่ะ เนื่องจากมีคนคอมเมนต์มาถามว่าต้นทุเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้นทุเรียนของเราทั้งหมดปลูกไว้แปดต้นนะคะ จากคลิปแรกที่ใครเคยได้ดูช่องเราก็จะรู้นะคะ ว่าปลูกไว้แปดต้น ตอนนี้นะคะ แปดต้น เหลือหกต้นแล้วค่ะ ตายไปสองนะคะ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาด้วยค่ะ ตอนนี้ฤดูฝนนะคะ ฝนก็ตกอยู่วันนี้ว่าจะไม่ถ่ายแล้ว แต่ก็ ว่าจะถ่ายหลังปีใหม่ อัปเดตตอนหลังปีใหม่นะคะ แต่ว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาพอดีก็เลยจะอัปเดตให้ดูตอนนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นแรกๆที่เราปลูกนะคะ ระยะเวลาก็ประมาณสองปีได้แล้วไหม จำเวลาไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้เวลาต้องย้อนไปดูคลิปแรกนะคะ คลิปแรกที่เราลง ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้พี่หลีได้ตัดโดนะคะ ภาษาใต้เขาเรียกว่าตัดโด ตัดโดหรือตัดปลายยอดตรงนี้ค่ะ ปลายของต้นเลยนะคะ เพื่ออะไรคะ ตัดเพื่ออ่ะให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ ไม่ให้เขาสูงมาก เพราะเราตั้งใจที่จะปลูกไว้ในกระถางตลอดเลยนะคะ จนครบห้าปีจนจะได้กินลูก เราคิดว่าเราจะปลูกไว้ในกระถางด้วยการเพิ่มดินให้แบบนี้ตลอด ก็เลยต้องการ ตัดโดไม่ให้เขาสูงมาก เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ค่อนข้างสวยนะคะ ต้นทุเรียนแต่ละต้นก็ ใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ ต้นนี้สวยค่ะ แข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลาการเวลาที่เราซื้อนะคะ เราก็ต้อง เลือกด้วยนะคะ เลือก ที่จะ เอ่อ เลือกต้นพันธุ์นะคะ มาปลูก โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ ฝนก็ตก แล้วต้นนี้นะคะ ที่ได้ตายไป หนึ่งต้น และอีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งก็อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ตายไป แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสวย ให้ดูนะคะ นี่ไม่ได้ดูแลมาหลายเดือนนะคะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็เนี่ยน่ามาสวยอยู่ต้นนี้ต้นต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยต้นนี้ที่ว่าสวยอยู่นะคะ เราต้องการให้เป็นพุ่มนะคะ ก็เลยตัดแบบนี้นะคะ ไม่ให้เขาสูง แล้วก็ต้นนี้ ทำท่าจะ ตายแล้วแต่ก็ฟื้นขึ้นมานะคะ ที่ของเรามันคับแคบค่ะ มันคับแคบเนื่องจากเราทำของเก่ารีไซเคิลด้วย แล้วก็อันนี้เป็นทุเรียนบ้านนะคะ ไม่ได้ฉีดยาประมาณ หลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้ฉีดยาหลายเดือนแล้วเนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนด้วยฉีดยาก็ก็ถูกฝนชะล้างนะคะ ก็คิดว่าฝนหยุดเมื่อไหร่ก็ค่อยฉีดยาให้เขานะคะ เพราะต้นทุเรียนนี่ขาดยาไม่ได้เลยค่ะ ยาฆ่าแมลงยาอะไรนี่จำเป็นมากค่ะ ฆ่าเพลี้ยฆ่าไฟ ฆ่าเพลี้ยไฟฆ่าเชื้อรานะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ต้นนี้สวยกว่าเพื่อนค่ะ ปลูกแปดต้นตายไปสองต้นเหลือหกต้นค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนึงที่เราปลูกไว้เนาะ ใครที่ดูคลิปแรกๆของการปลูกต้นทุเรียนก็จะรู้ว่าเราปลูกไว้สองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองต้นค่ะ ปกติฝั่งนี้มีสามต้นนะคะ สามต้นที่เป็นทุเรียนพันธุ์เนาะ ที่ปลูกในเข่ง นะคะสามต้น ต้นนู้นตายนะคะ ต้นกระถางสีฟ้าตายเหลืออันนี้กับอันนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดที่เราเคยทำคลิปแรกๆเลยก็คือแปดต้นเนาะพี่เนาะ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือกี่ต้นพี่ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ที่ฉันมาถ่ายทำก็ฝนตกนะคะ
ตกตอนตัดยอดมาจะตัดยอด
เนื่องจากมีคนคอมเมนต์อยากดูก็เลยผ่าฝนมาให้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราได้ตัด เขาเรียกว่าตัดโดหรือว่าตัด ตัดปลายยอดเขาแล้วนะคะ เขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะ เราตัดปลายยอดเขาเพื่อที่จะให้เขาเป็นพุ่มไม่สูงมากนะคะ ต่อไปพอเขาสูงขึ้นกว่านี้นิดนึง เราก็จะตัดแต่งกิ่งที่เราไม่ต้องการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ละยอดบอกเอาไว้เทียบเลย
อืม
มัน
ยอดเราก็จะเอาไปเสียบต้นอื่นได้นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่เพราะว่าอ่า ฤดูฝนด้วยค่ะ ฝนตกหนักแล้วก็
ไม่รู้จัก
เออไม่ได้ฉีดยานะคะ ไม่ได้ฉีดยามาห้าเดือนหกเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้ฉีดยาเลยนะพี่นะ
มาแตกลุยเลย
นี่ข้างตรงนี้ก็เหลืออยู่สี่ต้นใช่ไหมพี่ ต้นนั้นก็ที่เคยทำคลิปไปแล้วตายไปต้นหนึ่งเนื่องจากว่า
นี่คืออะไร
อืม เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ที่ต้นนั้นที่ตาย ก็เหลือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สองต้น แล้วก็ นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดู
แต่ต้องนู้น
แล้วก็ต้นนี้นะคะ ที่ยังเหลืออยู่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ไม่ได้ฉีดยา
ตอนนี้ก็ฟื้นเลยตอน
อืม
เก็บตัดโดยนายกำลังแตกเลยตอน
นี่ค่ะ กำลังแตกแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่สวยเท่าเพื่อนเขา เดี๋ยวพาไปเดินไปดูต้นนู้นค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้ฉีดยาหลายเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะ
แต่นั่นแตกยอดลุย
อืม มะนาวหล่น มะนาวก็โอ้โห มะนาวดกมากเลยค่ะ มะนาวดกมาพี่นะ
แต่ไม่ก่อนนั้นโน้นใจแต่หมด
อืม แต่ว่าหนอนมากค่ะหนอนมากอย่างแรงเลย
มันไม่ได้คิดยากัน
เดี๋ยวพาเดินไปดูต้นนี้นะคะ
คนนี้ช่วย
นี่ก็นี่ค่ะตัด
อันนี้เพิ่งตัดทีหลังนะกัน
ตัด ตัดทุกต้นแล้วนะคะ ตัดแล้วตัดเพื่ออะไรตัดให้มันต่ำอ่ะเนาะ คลิปตัดเราก็เคยทำไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้นับเวลาเลยค่ะ เท่าไหร่แล้วใครที่ดูคลิปแรกๆก็น่าจะรู้นะคะ ประมาณกี่เดือนก็แตกประมาณนี้ ข้างหลังตรงนี้มีสี่ต้นเนาะ ข้างหน้า
นั่นเป็นปุ่มช่วยมันต่ำ
เราปลูกไว้สองฝั่ง ทั้งหมดตอนนี้เราเหลือกี่ต้นพี่
พวกตอน
ปลูกแปดต้นเหลือหกต้นนะคะ ตายไปสองต้นค่ะ ตายไปสองต้นนะคะ พอมันสูงขึ้นสักนิดนึงเราค่อยตัดแต่งอีกทีนะคะ ตัดเอายอดออก ตอนนี้ก็ฉีดยาไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากฝนตกไม่หยุดนะคะ ก็เลยฉีดยา ต้นทุเรียนนี่ต้องเดือนสองเดือนก็ต้องฉีดยาสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรเยอะนะคะ เพลี้ยขาว
เวลานั่นเลยผมไม่ดูแล
เชื้อราเยอะค่ะ แต่ว่าอ่าเราต้องดูแลให้ถึงยามากเลยค่ะ กว่าจะได้กิน แต่ว่าก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็ทำหลายอย่างเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล แล้วก็มีต้นนั้น ต้นนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ
นั้นต่อฟืนนะต่อฟืนมาตายอ่ะก็ได้แตก
อืม นั่นไง
เลยมั้ง
ต้นนี้เพิ่งจะฟื้นนะคะ นี่ทำทำท่าตายไปแล้วนะคะ นี่มันฟื้นขึ้นมาอีก
มันแตกยอดมาเลยอ่ะ
เริ่มจะแตกยอดมาใหม่แล้วนะคะ ต้นนี้ก็ อืม
ก็ไปแล้วปีหน้าแน่นอนด้วย
อืม หน้าปีหน้าถึงจะสวยนะคะ วันไม่มีคลิปลงนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวัน คลิปของเก่าไม่ได้ลงก็เลยมาลงคลิปต้นไม้ให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ฝนตกไม่หยุดเลย คลิปสั้นๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะไม่ค่อยสวยค่ะ ขนาดต้นอื่นยังไม่สวยเลยอันนี้เชื้อรา ต้นอื่นก็เป็นจริงนะ อันนี้ต้นชะมวงก็ไม่ค่อยสวย แตกยอดออกมาใหม่ เนี่ยพอฝนหยุดปุ๊บก็ต้องฉีดยาเลยนะคะนี่ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกทุกวันค่ะ มันฉีดยาไม่ได้นะคะ รอให้ฝนหยุดก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อราเลยค่ะ